คนขี้เกียจออกแรงขัดห้องน้ำต้องถูกใจน้ำยาตัวนี้แน่นอนค่ะ เห็นคนรีวิวน้ำยาตัวนี้กันเยอะมาก บอกแทบไม่ต้องออกแรงค่ะน้ำยาล้างห้องน้ำของโลกิสกี้ตัวนี้นะคะ
ก็จะเป็น
แจงก็เอามาแบบแพ็ค3เลยค่ะ อันนี้คือสภาพห้องน้ำที่ไม่ได้ขัดมา 2 อาทิตย์ค่ะ ความเขรอะความคราบอะไรก็คือกลางไปหมด แจงชอบที่ตัวขวดเขาเป็นหัวแบบนี้มันราดเข้าตามซอกได้ดีสุดๆค่ะสะใจมากก็จะราดน้ำยาทิ้งไว้ประมาณ
คือ แรก
10 นาทีนะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าแค่ราดน้ำเนี่ยคราบจะออกหรือเปล่า
นะ
ผ่านไป 10 นาทีแจงจะบอกว่าชักโครกแทบไม่ต้องขัดเลยทุกคน คราบเหลืองเนี่ยชักโครกก็คือหลุดออกหมดเลยค่ะบางคราบเนี่ยใช้แค่น้ำราดก็ออกแล้วคราบไหนที่มันแน่นๆหน่อยใช้แปรงถูเบาๆก็ออกแล้วค่ะ
ค่ะ ส่วน
แค่ถูเบาๆนะทุกคนคือออกง่ายมากเนี่ยที่ออกขาวนั้นก็คือส่วนที่ราดน้ำยาไปนะคะแทบไม่ต้องขัดเลยค่ะราดน้ำเฉยๆก็พอแล้วแจงก็เอาไปล้างอ่างล้างหน้าแล้วก็โถส้วมด้วยว่าตัวนี้เขาไม่ทำลายพื้นผิวค่ะส่วนเรื่องกลิ่นน้ำยาจะเหมือนไฮเตอร์เลยค่ะว่าค่อนข้างฉุนเลยนะรู้สึกว่ากลิ่นมันฉุนไปก็ใส่แมสล้างก็น่าจะ
ยา แล้ว ด้วย ค่ะ แจ้ง ใคร
work อยู่นะคะทุกคนรู้สึกว่าล้างห้องน้ำเพลินมากค่ะเพราะว่าน้ำยามันขัดคราบออกง่ายมากคราบเหลืองตามยาเนี่ยคือขัดออกได้เกือบหมดเลยค่ะส่วนคราบที่ไม่หนักเนี่ยก็ราดน้ำยาทิ้งไว้ได้เลยค่ะตัวน้ำยาเนี่ยเขาช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียด้วยนะคะล้างเสร็จบอกเลยว่ากลิ่นห้องน้ำเนี่ยดูสะอาดมากเรื่องความสะอาดไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะยาแนวขาวจั๊วเอามาขัดตะไคร่น้ำอยู่แล้วจะบอกว่าขัดออกง่ายสุดๆน้ำยาที่ควรมีติดบ้านมากกัดอยู่ในตะกร้าหน้าคลิปแล้วนะ
รู้ ค่ะ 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 ส่วน ค่ะ ลอง เป็น พิ